สวัสดีครับแม่ครู
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับแม่
ครับ
ค่ะค่ะ
ครูสวัสดีครับ
เมื่อนี้มาเขียวตัวเลขตอนเด็กก็ฝันดีคักแน่แต่เฮ้ยจังได
ค่ะฝันฝันดีดีไอ้อัน ฝันว่าได้อันไปงาน ไปงานคือจังงานใดบวงสรวงคืองานอีหยังจักอย่างนี่ล่ะจ้ะแต่ว่า ไอ้ มีมีว่าได้ไปเฮ็ดงาน เฒ่าแก่เก่ามาเอิ้นไปเฮ็ดงาน ว่าไปเฮ็ดงานหม่องเก่าว่าซั่นก็เลยก็เลยว่าเออสิไปซอยอยู่ว่าซั่นในความฝัน แต่บัดนี้พ่อสิเฮ็ดงานซอยเพิ่นเพิ่นละจัดโต๊ะจีนให้กินแหม เออหากับข้าวกับน้ำหลายเอามาให้กินนะ แต่กินกินจนอิ่ม คิดว่า ถ้าถ้าแม่ครูฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำจังซี่นะตัวเลขเข้าแล้วจังซี่นะ
ครับ
เอ่อแล้วก็ หม่องที่ทำงานหม่องเก่าน่ะคือบ้านเลขที่ของเพิ่นน่ะยี่สิบเก้า บ้านเลขที่เพิ่นได้นี่
อืม
ก็เลยว่าเออ ปกติแล้วค่ะฝันเกี่ยวเพิ่นนี่ครั้งที่สี่สามครั้งที่เคยฝันเกี่ยวเล่านี่ออกทุกเทีย นี่เทียที่สี่มึงว่ามันจะตรงกันบ่
ออกบ้านเลขที่เพื่อนนี่บ่ครับ
แมนค่ะออกบ้านเลขที่เพิ่นออกอายุเพิ่นแต่อันนี้ฝันว่าได้กลับไปทำงานที่เดิมจังซี่คือไปได้ไปอยู่บ้านเพิ่น
ครับ
ไอ้ตะกี้น่ะฝันเกี่ยวกับเพิ่น อันนั้นก็คือออกอายุเพิ่นคือสามเก้า ตอนนั้นน่ะถือน้ำเพิ่นน่ะแต่อันนี้บ้านเลขที่ของเพิ่นเนาะ แต่ว่าบ่ได้ว่าเขียนบ้านเลขที่เด้หมายถึงกับเหมือนว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นวันพระเห็นไหมคะ เพิ่นอาจจะมาย้ำบอจังเสียนะปู่อาจจะมาบอกปริศนาเล็กๆจังเสียนไหม
ครับ
เอ่อเลขของปู่ดำเนาะก็คือหนึ่งแปดศูนย์เก้าเนาะค่ะอันนี้สุดท้ายเด้อค่ะสามไม่มีเนาะค่ะ แต่ขันผู้ใดเอ่อชอบสิจัดกับบ่ได้ว่ากันเด้อค่ะคืออันนี้มานำเสนอ แนวทางให้ซื่อๆเนาะค่ะคือสามไม่มีของปู่ดำเน้นที่หนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะ เอ่ออันนี้เพิ่นจะจับคู่ได้เลยเนาะค่ะคือ แปดหนึ่งเนาะค่ะ แต่จริงๆแล้วปูไห่น่ะเอาเลขหนึ่งมาไว้ข้างหน้าเด้อค่ะจริงๆอันนี้คือแม่ครู่เขียนผิดเนาะค่ะคือ เลขเลขแปดนี่เพิ่นไห่เอาไว้ข้างหลัง เลขเก้าคือกันเพิ่นไห่เอาไว้ข้างหลังเด้อค่ะอันนี้เก้าอันนี้แปดเอาไว้ข้างหลังเนาะค่ะ
ครับก็คือหนึ่งหลักสิบจังสิบ่ครับแม่ครู
แมนค่ะหนึ่งจะอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะหนึ่งจะอยู่ข้างหน้าศูนย์ก็อยู่ข้างหน้าเนาะค่ะงวดนี้เอ่อเลขหนึ่งกับเลขศูนย์จะอยู่ข้างหน้าหมดเนาะค่ะ ในแม่ครู่จับหลักอยู่ในนี่เนาะค่ะจับหลักอยู่ในนี่ แม่ครู่จะจับให้แบบนี้เลย อ่าคือคือ เอฟ ซี บอกว่าจับคู่ให้แน่จับว่าเป็นเนาะค่ะก็เลยวิ่นให้อยู่ในนี้ ยกเว้นสิบสองเนาะค่ะ
ครับ
สิบสองแม่ครู่ก็จับให้ แต่เป็นอย่างอยู่ อยู่ในนี่มันมีเจ็ดหนึ่งเป็นอย่างคือบ่เอา เนาะค่ะกะค่ะถ้าจับมาเบิดเดี๋ยวสิว่าแม่ครู่เขียนหลายแม่ครู่ก็เลยบ่จับแต่ว่าคันผู้ใดชอบก็จัดเนาะค่ะอันนี้ที่แม่ครู่จับมานี่หมายถึงว่าส่วนตัวแม่ครู่มากหลายแล้วก็จัดแล้วพร้อมเนาะค่ะ แม่ครู่จะเน้นหนักอยู่แค่สองคู่แล้วก็ล่องสองคู่เนาะค่ะคือ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าอันนี้คือแม่ครู่จัดหนักจัดเต็มเนาะค่ะตัวล่องแม่ครู่จัดสองคู่นี่ เนาะค่ะก็คือแปดหนึ่งกับ เก้ากับสองเก้าเนาะค่ะสำหรับสองเก้าแม่ครู่บ่กลับเลยแม่ครู่เอาตัวเน้นๆเลย
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นร่องสามคู่นี่สามคู่นี่ร่องค่ะผู้ใดมากกะจัดบ่มากกะผ่านไปได้เนาะค่ะ ในในสองคู่นี่แต่ว่าอันนี้ก็ให้จับไว้นิดๆเด้อค่ะ แต่คันผู้ใดชอบว่ามัน มันหน่อยโตก็เอาแค่นี้แหละค่ะสี่คู่นี่แหละค่ะ คันคันมีทุนก็เอาไปเลยค่ะจับลายใบยุนเนาะค่ะและ อันนี้คือแม่ครู่จับให้ซี ในในซีโตนี่เด้อค่ะเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคน บอกแม่ครู่ว่าจับให้แน่เนาะค่ะ ถ้าเลขของเพิ่นก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะค่ะผู้มักก็จับเอาเอง แต่เมื่อกี้เนี่ยแม่ครู่จัดให้ซื่อๆเนาะค่ะจับคู่ให้ใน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 นี้เนาะค่ะ แต่เลขของปู่จะมีแค่นี้เนาะค่ะก็คือเด่นที่หนึ่ง ค่ะท้ายนี่ก็จะเป็นร่องแปดเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์แล้วก็ร่องเก้าเนาะค่ะ เลขหลักของท่านตัดที่สามก็มีวินอยู่ในนี้ ค่ะถ้าโตแม่คู่เนาะค่ะ ส่วนโตแม่คู่จะเอาเก้าเจ็ดสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะ จะจะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะถ้าเป็นเลขศูนย์เนาะค่ะถ้าเป็นแปดศูนย์เก้าศูนย์แม่คู่จะจับ เอ่อเก้าศูนย์แปดเนาะค่ะหรือว่าหนึ่งศูนย์แปดไปจังสี่เนาะค่ะคือจะเอาศูนย์เอาไว้ข้างหน้าเอาเอาแปด ไปไว้
ข้างหลัง
ไปไว้รักเอ่อหน่วยจังเสียนไหมคะก็คือแล้วแต่ผู้ที่จะวิ่นเอาเนาะค่ะแต่ว่าแม่คู่จะจับหลักใส่พร้อม จับหลักทั้งเทิงของเพิ่นน่ะมาใส่กันเนาะค่ะมันจะได้ มันจะได้คือคือเอ่อสองงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคือ ถ้าเขาจับหลักถูกมันก็มันก็จะได้สามตัว
ครับ
เนาะค่ะ อันนี้ก็คือจับเอาเนาะค่ะเพิ่นก็จะให้ แปดอ่าสอง แล้วก็ห้าเนาะค่ะแล้วก็แปดแล้วก็หนึ่งเนาะค่ะ ให้จำไว้ว่าเลขของปู่ดำขึ้นหรือลดหนึ่งแต้มเนาะค่ะ ถ้าลดแม่ครู่แนะนำตัวนี้ตัวเดียวถ้าลดก็จะเป็นสิบห้าเท่านั้นเด้อค่ะ จะเป็นสิบห้า เท่านี้เนาะค่ะแล้วก็แปดหนึ่งนี่ เอ่อบอแม่ครู่จับให้แล้วก็คือศูนย์แปดเนาะค่ะแปดหนึ่งคือคือเฮาเอาเอาหลักมันไว้โหลด เอาแปดนี่ไว้โหลดเนาะค่ะเอาแปดเอาหนึ่งถ้าค่ะถ้าเป็นโหลดเด้นี่ถ้าโหลดก็จะอยู่ในแต่ศูนย์แปดนี่แหละค่ะ คงจะบ่ไปเอ่อสองแน่นอนเนาะค่ะคงจะบ่ไปสองเพราะว่าแม่ครู่ไม่เห็นหลักไหมค่ะ เอ่อแม่ครู่จะจับหลักให้อยู่แค่นี้เนาะค่ะก็คือถ้าจะลดหรือเพิ่ม เข้ามาลดใส่กับตัวนี้
ครับลดเส้นเลขหลัก
ค่ะลดใส่เลขหลักแล้วก็เพิ่มใส่เลขหลัก
ครับ
เนาะค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ เลขของปู่ดำเน้นหนักอยู่ที่แปดหนึ่งเนาะค่ะ แต่อันนี้อันนี้คือเพิ่นเขียนเนาะค่ะแต่เพิ่นเขียนแม่ครู่ก็บ่รู้แต่ว่าเลขหลักแล้วก็เพิ่มใส่เลขหลัก เนาะค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ เลขของปู่ดำเน้นหนักอยู่ที่แปดหนึ่งเนาะค่ะ แต่อันนี้อันนี้คือเพิ่นเขียนเนาะค่ะแต่เพิ่นเขียนแม่ครู่ก็บ่รู้แต่ว่าตอนที่เพิ่นลงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เอ่อแปดอยู่ข้างหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะหมายถึงว่าหนึ่งอยู่เทิงๆเนาะค่ะค่ะผู้ใดเห็นคลิปที่เอ่อบุญพารวยเพิ่นได้สัมภาษณ์เนาะค่ะก็คือหนึ่งอยู่เทิงๆแปดอยู่ข้างล่างเนาะค่ะสำหรับปู่ให้เอ่อตัวเลขเพิ่นจะเขียนจังซี่หนึ่งแล้วก็มาแปดถ้าบ้านเราก็จะเรียกสิบแปดเนาะค่ะเพิ่นจะเขียนแบบนั้น อันนี้คือของเพิ่นเน้นหนักเนาะค่ะวงกลมอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะแต่ว่าก็อย่าไปยึด ยึดหลักตัวนี้คักหลายเพราะว่าเดี๋ยวบางครั้งเลขของปู่ดำมันก็ออกเอ่อตัวข้างนอกนั่นตัวข้างนอกหมายถึงว่าอาจจะเป็นสิบเก้าจังสี่ก็ได้เนาะค่ะหรือว่าเจ็ดเก้าจังสี่ก็ได้เอ่อเก้าสองไปจังสี่ก็ได้เพราะว่ามันมีหลายเทียที่มันออกนอกวงเนาะค่ะ
ครับ
แต่ส่วนมากถ้าวงแล้วก็บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะเฮาก็มาเมืองว่างวดนี้ของเลขของปู่ดำจะเข้าตัวใดเนาะค่ะส่วนตัวของแม่ครู่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ เพราะว่าฝันดีอยู่ไหมค่ะฝันฝันได้เอ่อได้กินข้าวกินน้ำเนาะค่ะถ้าถ้าส่วนตัวของแล้วค่ะได้อยู่ได้กินเนาะค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยยังเสียนไหมค่ะเพราะว่า เอ่อท่านก็ชอบสันเนาะค่ะ ปูมันมักสันบักม่วงพร้อมเสียนนะเมื่อคืนนี่แม่ครู่ฝันว่าของได้กินบักม่วงน้ำปลาหวานกินเกลือพร้อม อันนี้เป็นเอ่อในความรู้สึกของของว่าดีจังเสียนนะ
ครับ
ค่ะคือได้อยู่ได้กินของเพิ่นแล้วจังเสียนนะ ค่ะก็คิดว่า มันเข่าอยู่แต่บ่รู้ว่าเข่าตัวใดจังเสียนเนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัวที่แม่ครู่ซื้อไปนะค่ะแม่ครู่ซื้อไป
ครับ
เดี๋ยวสิให้เมืองก็คือ เน้นอยู่แค่นี้แหละค่ะ แต่ตัวเดียวที่แม่ครู่บ่ได้ถิ่มเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็คงจะได้ยินว่ากูบ่ได้บอกเด้อว่าเลขออกศูนย์ห้านี่เนาะค่ะ
ที่ปู่เพิ่นเว้าหั่นบ่ครับในคลิป
แม่นค่ะแม่ครู่ก็เลยจับไปศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะค่ะแล้วก็สิบแปดแล้วก็เท่านี้ ค่ะ อาจจะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์ห้าเนาะค่ะแม่ครูจะจับอยู่แค่นี้ สี่ตัวแล้วก็มามาสิบห้าเนาะค่ะสิบเก้าแม่ครูเอาอยู่แต่ว่ากัน กันกันนิดนิดเพราะว่ามันออกสองเก่าแล้วแม่แม่ครูเลยบ่หนักปานใดเนาะค่ะส่วนส่วนตัวสิหนักสองคู่นี่แล้วก็อ่าห้าศูนย์เนาะค่ะอันนั้นคือแม่ครูหนักเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี เอ่อบ่มักคือจังแม่ครูก็จัดตามเพิ่นเลยค่ะจัดตามนี่เลยอยู่ในนี่ก็แล้วแต่ทุกคนสิวิ่นเอาจะจับคู่ใดเอาจังซี่เนาะค่ะส่วนตัวก็คือเราให้ฟังว่าแม่ครูจับแบบใดเอาแบบใดจังซี่ไหมคะ พอแม่ครูไปจัดแล้วมันฝันดีอยู่ไหมคะค่ะคือแม่ครูบอกกันแล้วว่าแม่ครูจัดซ้ำนั่นเนาะค่ะ
อืม
จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับแล้วอ่าที่ปู่เพิ่นเขียนเลขสองกับเลขศูนย์ทับกันไว้นี่เพิ่นมาบอกอีหยังอีกบ่ครับ
เอ่อศูนย์กับสองนี่ตอนนั้นเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นให้ไปศูนย์กับสอง มันก็ยังอยู่ในหลักของเฮาอยู่ไหมค่ะอยู่ในหลักที่บอกไปก็คือเอ่อเป็นเก้าสองก็ได้เก้าศูนย์ก็ได้ก็อยู่อยู่คือเก่าอยู่ไหมค่ะเพราะว่าเลขมันไม่ออกจากนี่เหมือนเดิม
อื ม ครับก็คือก็ก็หมายถึงว่าอ่าจับจับไว้นำนะครับอยู่ทั้งสองตัวนั่นล่ะ
จ้า มันก็อยู่ในสองตัวแต่อย่าลืมว่ามันออกไป
นะครับ
แน่นอนแต่ว่าคือจือได้
แล้ว ค่ะ เอ่อลืมไปแล้วว่ามันมันจะออกสองเก้าศูนย์ออกเล่าไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูมีความรู้สึกมั่นใจเด้เพราะว่าค่ะมันออกเล่าแม่ครูดีใจโลดเด้ เพราะว่ามันเคยออกอ่ะไหมอันนี้ก็ออกลาวไปแล้วนี่ค่ะสี่ตูเลย
ออกออกเล่าหมดแล้วบ่ครับนี่
อ่าเดี๋ยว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 บัดนี้เริ่มของใจแห้งแล้วคันออกลาวคือดีใจคือบ่ออกไทยค่อยดีใจ
ออกลาวเลยค่ะ อ่างวดที่แล้วเนี่ยมันออกศูนย์แปดเจ็ดของเรา
อืม
จ้า
อ๋อ
แล้วทีนี้มันกลับมาออกไทยเป็นแปดศูนย์เจ็ด
ครับ
แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าเออปูเริ่มให้ไปตะพี่
อืม ถ้าออกลาวแล้วมีความหวัง
แมนค่ะ
ถ้าออกลาวแล้วมีอาจ
เออ
มีโอกาส
มีโอกาสว่าเป็นไทย
แมนค่ะมันมีโอ้กาสเพราะว่าทุกครั้งเนาะค่ะทุกครั้งของเพิ่นมันจะมักเป็นแบบนั้น
โอ
และออกไปเหมิดแล้วได้หนึ่งสองก็ออกเก้าศูนย์ก็ออกเนาะค่ะแล้วก็สองหนึ่งก็ออกนี่สองห้าแปดนี่ก็ออกไปแล้ว ค่ะสองห้าแปดนี่หมู่บ้านนี่ออกไปเบิดเลยได้ดิสี่ตัวนี่
เอาจังไดงวดนี้ก็อยู่ในนี้ละวันต่อไป
ค่ะ อยู่ในนี่ล่ะค่ะ
อยู่ในนี้แท้
เออมั่นใจมั่นใจแห้ง
เพราะว่าคันฝันจังซี่มาเอาง่ายๆว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ให้เฮามั่นใจว่ามาแน่นอน
ค่ะ มาแน่นอนค่ะได้อยู่ได้กินได้กินข้าวได้ร่ำบวงสรวงนี่แม่นโลดแหมบ่เคยพลาดคันตามแต่ที่เล่าให้
เนาะ อืม
เอฟซีฟังเนาะค่ะว่าเออแม่ครูได้ร่ำบวงสรวงเด้อจังเสียนะใน
ครับ
อืม
ความฝันว่าได้ฟ้อนได้ไปหม่องหันหม่องนี้ได้ฟ้อนน่ะ
ครับ
ก็บ่พลาดแม่ค่ะก็เขาทุรอบอยู่ก็มั่นใจอยู่
อ่า
อืม
ค่ะ
เลขชุดนี้เห็นว่าแม่ครู่มั่นใจมากเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ค่ะประมาณนั้นล่ะค่ะ
อืม
กับฟาดไปก้อนหมู่แล้วล่ะค่ะค่ะ
เออ แม่ครูก็ฟาดเลยก็แตกแน่คือกัน
ค่ะ
รัฐบาลให้
ค่ะอันนี้โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะคงจะบ่มีเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะค่ะ
ครับ
อ่ะโอเคครับผม
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์ได้ก็ขอบคุณขอบคุณแม่ครูหลายๆสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ับ
สวัสดี